สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาดูเรื่องของรักสามเศร้าเราสองสามสี่คน ไม่ว่าคุณจะไปแทรกกลางระหว่างใครหรือใครจะมาแทรกกลางระหว่างคุณก็ตามนะจ๊ะมาดูซิว่าความรักแบบนี้สุดท้ายความความรักแบบนี้จะลงเอยณจุดใดหรือจะเป็นยังไงต่อไปในชีวิตของคุณมีทางเลือก มีทางออกไหมดูให้เป็น guideline ดูให้เป็นบันเทิงดูให้เป็นขำๆดูเพราะไม่มีอะไรดูไพ่นี้อาจจะไม่ใช่ของคุณก็ได้ ถ้ามีความรักดีๆก็เลื่อนผ่านเลยไปเลยจ้ะ <laughs> ถ้าคุณไม่ได้มีประเด็นในความรักซ้อนรักสามเศร้าก็ไปดูคลิปอื่นมีคลิปเยอะแยะ มากันที่ธาตุลมเมถุนตุลกุมค่ะ มาดูคนที่อยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้กัน ว่าในความสัมพันธ์แบบนี้แล้ว ที่ผ่านมาในความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไรกันมานะจ๊ะอืม The Tower มันจบลงไปแล้วเหรอ คุณไปดิวด้วยกับคนมีครอบครัวหรือคุณมีครอบครัวแล้วจ๊ะตัดรอนเลย ตัดรอนตัดใจ ตัดทุกอย่างออกไปจากชีวิตหรือเปล่า ไปไปกลับกลับยังวนเวียนอยู่ในความรู้สึกของเราหรือเปล่า ยังรู้สึกถึงอารมณ์ที่มัน โอ้ไปดิวกับคนคนฉลาดหน้าตาดีคำพูดดีอบอุ่นระมุนใจ The Hermit ดิวกับราศีกันย์เหรอจ๊ะลมจ๋า เอ่อทุกทุกครั้งที่เปิดลมมาก็ต้องมีกันขึ้นมาน่ะนะเพราะอะไรก็มารู้ เดี๋ยวขอดูก่อน อ่ะโอเค ความรักของคุณที่ผ่านมา คุณเป็นคนเก่งนะ เป็นคนฉลาด เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถรู้ทันคน แต่การรู้เท่าทันคนหรือฉลาดมากๆ ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะอกหักไม่เป็น หรือคุณจะเดินเดินไปแล้วผิดพลาดไม่เป็นนะจ๊ะก็มีบางคนที่อะไรเขาเรียกว่า อ่านักอะไรอะ สี่เท้ายังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งใช่ไหมคุณก็อาจจะเป็นคนคนนั้นก็ได้ เพราะอะไรเดี๋ยว ขอดูก่อนไพ่ของคุณอาจารย์มองถึงการจบไปแล้ว การเลิกลาการจบแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวทำไมจบอะ ทำไมมันจบไปแบบ The Tower เดี๋ยวนะ มองถึงคุณอาจจะรู้แล้วล่ะว่าในความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ได้มีความสุขเหมือนที่คุณต้องการ หรือมันเข้าไปแล้วแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณวาดหวัง เออเข้าไปแล้วบางทีอะ อะไรเขาเรียกว่าการที่เราคิดกับการที่เราเข้าไปอยู่ในนั้นน่ะมันต่างกันเขาเรียกว่าไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาก็ต้องไปหลั่งน้ำตาตรงนั้นก่อนไงถึงจะรู้ว่า <laughs> โดนแล้วเป็นยังไงอะไรอารมณ์ประมาณนี้หรือเปล่า นะจ๊ะ คุณตัดสินใจเดินออกมาบางคนบล็อกไลน์บล็อกเฟซบล็อกใจไปเลยนะอืมบล็อกกันไปเลย เพียงแต่บางครั้งก็ยังนำพาความรู้สึกที่มัน ที่มันรู้สึกว่าแบบเออก็ยังคิดถึงอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังอยู่บางคนยังวนเวียนอยู่ในชีวิตซึ่งกันและกันบางคนครอบครัวรู้จักกันอยู่ ยังเห็นกันอยู่บนไทม์ไลน์ยังเห็นกันอยู่ตลอดอะไรแบบนี้นะจ๊ะ ในความสัมพันธ์เขาเป็นคนฉลาด พูดจาดี โปรไฟล์ดี ชีวิตดีๆ เลิศหรูดูดีทีเดียว หรือเป็นคนที่มีทักษะ หรือเป็นคนดูนิ่งๆ เดี๋ยวนี้นะเทรนทุกวันนี้เขาเรียกว่าเทรนชอบผู้ชายนิ่งๆ พูดไม่เยอะ พูดดูน่าเชื่อถือ ผู้ชายจะเปลี่ยนมาไม่ได้แบบออกอาการเจ้าชู้ประตูดินและ จะออกอาการมาแบบนิ่งๆ สุขุมลุ่มลึก รอบคอบ รอบคอบ แล้วก็ ดูน่าเชื่อถืออะ <laughs> ดูน่าเชื่อถือ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณที่ผ่านมามันเป็นความรู้สึกแบบไหน ดูเขาเย็นชานะ โอ้ผู้ชายเย็นชาน่าคบหา พูดไม่เยอะ พูดไม่มาก ผู้ชายแบบนี้ที่ฉันฝันใฝ่ที่ฉันต้องการ <laughs> ตกหลุมพราง ตกหลุมพรางในโปรไฟล์ก็ได้ ตกหลุมพรางในในความรู้สึกของตัวเองที่แบบฉันชอบคนแบบนี้ ซึ่งคนแบบนี้มันพูดน้อยอะ อารมณ์ของคนพูดน้อยมันต้องเป็นคนดีแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย อารมณ์นั้นหรือเปล่า ดูเขาก็ไม่ค่อยได้ คือเขามีเสน่ห์นะ คนนี้มีเสน่ห์มีทักษะในการพูด อ่า มีทักษะที่ทำให้คนหลงไหลได้ปลื้ม อารมณ์นี้ ฉลาดเฉลียวเป็นกรดเลย ดูเงียบๆ แต่หน้าเงียบๆ แต่มีเพียบนะจ๊ะ อืม อ่า บางคนน่ะบล็อกกันจริงๆ บล็อกไลน์ บล็อกเฟซ บล็อกใจ ถ้าคุณห่างออกมาหรือคุณจบออกไป เขาก็ง้อคุณไหม เขาก็ไม่เคยง้อไหม เพราะตอนอยู่ในความสัมพันธ์ก็ดูเขาก็ไม่ได้ง้อใครเหมือนกันนะ ดูเขาก็นิ่งๆ เราอาจจะ เราอาจจะ เอ่อ อะไรอะ วาดฝันไปเองก็ได้ เราอาจจะเข้าข้างตัวเองว่า โอ้เขาชอบเรา เขาต้องการเรามากเลยอาจารย์ อะไรอย่างเงี้ย เราก็อาจจะคิด คิดไปเองก็ได้ เราคิดไปเอง ว่าเขาชอบ ว่าเขารัก พอเข้าไปอยู่จริงๆแล้วรักไหมล่ะ เขาก็ดูนิ่งๆไง สุขุม พูดน้อย ทุกคำพูดน่าเชื่อถือได้ เป็นคนที่คำพูดดูดี ดูแบบ ได้อะ มันได้สำหรับคุณนะ <laughs> ไม่ได้อยากตอกย้ำแต่อยากให้มองเห็นความเป็นจริงว่าในบางทีนะ คุณแค่ดูฉากหน้าหรือโปรไฟล์คนนะ คุณไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วในใจเขาคิดอะไรอยู่ เขาอาจจะไม่ได้มีความบริสุทธิ์ใจที่จะคบเรา เราคิดว่าเสือเราไม่กินเสือใช่ว่าเสือจะไม่กินเรานะจ๊ะ อืม อารมณ์ประมาณเหมือนแบบ ปัญหามันมีอุปสรรคมันมีในความสัมพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ ดูแล้วมันก็ค่อนข้างไปกันยากนั่นแหละอย่างที่บอก นะจ๊ะ อายุต่างกัน บางคนดีลกับครูบาอาจารย์ บางคนดีลกับคนที่ทำงาน โอ้เขาฉลาดทำงานเป็นที่ปรึกษาได้ ดู ดูมีศีลธรรมในใจ โปรไฟล์ดีเลิศประเสริฐศรีมาก ดูดีเป็นผู้ใหญ่น่านับถือก็ได้ คุณเด็กกว่าเขา หรือเขาเด็กกว่าคุณก็ได้ คำพูดน่ะ คำพูดกับลักษณะเขาดูแบบดูดีมากๆอ่ะนะจ๊ะ มันเลิกกันไปแล้วเหรอจ๊ะ มันเลิกกันไปแล้ว The Tower เลย ทำไมเป็น The Tower ขอดูว่าทำไมถึงจบแบบนี้ล่ะ มันทำไมถล่มทลายคุณไปรับรู้อะไรมา หรือว่าอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ตอบสนองตอบโจทย์ หรือเขาไม่มีเวลาให้ เขาไม่ค่อยมีเวลาจะคุยกับคุณ ไม่มีเวลาให้คุณ ไม่มีเวลามาฮิวใจคุณหรือเปล่า แบบรักแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นานๆคุยกันทิ้งไหม ในความสัมพันธ์ที่จบลงไปทำไมจบเหรอ เพราะว่าเหมือนมันไม่ได้คืบหน้า เพราะมันเหนื่อย คุณรู้สึกเหนื่อยค่ะ The Devil คุณรู้สึกทุกข์ เขาทำก็ทุกข์ ไม่ทำก็ทุกข์ ซึ่งมันอยู่ในความสัมพันธ์ที่คุณอาจจะรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าเขาน่ะไม่ได้ชอบเราแบบนั้นขนาดนั้นหรอก แต่เราเพียงแต่ว่าเราก็ยังคิดว่าเรามั่นอกมั่นใจว่าเราเข้าไปแล้วเราจะ เราก็ไม่ได้ต้องการอะไรเยอะ เราอาจจะต้องการเวลา เวลาก็ไม่มี เราอาจจะต้องการความใส่ใจ ความใส่ใจก็ไม่มี เราอาจจะต้องการใครสักคนที่ปรึกษาให้เราก็ไม่มีหรือเปล่า ตกหลุมพราง เข้าไปอยู่ในความรู้สึกว่าโอ้โหเจอคนคนนี้อาจารย์ทำไมรู้สึกมันเจ็บปวด มันทุกข์ มันทรมาน มันเรียกหา มันอยากเข้าไป มันหลงไหลอะไรอย่างเงี้ย เจอกรรมเขาแล้วไหม คุณที่คุณออกมาในความสัมพันธ์นั้นที่คุณจบเนี่ย คุณรู้สึกว่าคุณไม่ไหวแล้ว คุณไม่อยากทนกับความรู้สึกทุกข์อีกแล้ว คุณไม่อยากทนกับความเศร้าโศก คุณไม่อยากจะต้องตกไปอยู่ในสภาวะที่แบบ มัน มันรู้ทั้งรู้อ่ะ มันกลืนก็ไม่เข้าใครก็ไม่ออกแล้วหลงไหลจนเจ็บอ่ะ คุณแบบทั้งรักทั้งแค้น ทั้งรักทั้งเจ็บ ทั้งรักทั้งห่วง ทั้งรักทั้งทรมาน อารมณ์นี้คุณเลยจบค่ะ โอเคไหมอ่ะ คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะ กัน กันมาเยอะอยู่น้ำ น้ำ น้ำ กันมาเยอะ น้ำแล้วก็น้ำกรกฎมีนพฤศจิกะอ่ะ ไป ไปดูสิ ว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นยังไงต่อสุดท้าย แล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปคะ ไปดูเขาคนนั้นของคุณสิ เขา เขา เขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นี้ แต่ละคลิปแต่ละอันไม่เหมือนกันนะ อาจารย์นึกอะไรได้ อาจารย์ก็ถามไป เออ เขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์สัมพันธ์นี้ตั้งแต่แรก เขาต้องการอะไรตั้งแต่แรก รู้ทั้งรู้อยู่ ต้องการอะไร เขาเข้ามาในความสัมพันธ์นี้เขารักคุณจริงๆเหรอ หรือว่าเขาต้องการอะไรจากคุณคะ เขาต้องการอะไร มันเป็น มันเป็นเหมือน มันเป็นเหมือนคุณสองคนมาเจอกันด้วย ไม่ใช่เหตุบังเอิญ มันเป็นพรหมลิขิต เป็นกรรมลิขิต เป็นอะไร เขาอาจจะชอบ ชอบความมีเสน่ห์ในตัวเอง เขาอาจจะชอบที่จะมีใครหลายๆคนที่จะเข้ามา เขาอาจจะชอบที่ทำให้ตัวเองดูพราว เออ ถามว่าเขาต้องการอะไรเหรอ เขาก็ต้องการคนที่เข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ที่ใส่ใจดูแล ใส่ใจดูแล เขาต้องการอะไร แต่เหมือนเขาก็ไม่ได้อาจจะไม่ได้หลอกก็ได้นะเขาก็ชัดเจนกับคุณหรือหรือในบางคนนะนะเป็นเพื่อนเก่าสมัยเรียนประถมมัธยมมหาลัยเขาอาจจะมีใจจริงๆแหละแต่มีใจอาจจะเป็นรุ่นเด็กๆนั้นเคยชอบกันแล้วมันมีใจที่ค้างคากลับมาเจอกันมันทำให้มี passion เป็นความต้องการความปรารถนาความรู้สึกอุ้ยเราไม่ได้เจอกันสิบยี่สิบปีแล้วเราอยากจะฟื้นฟูนะฉันตอนเด็กๆฉันชอบเธอนะเนี่ยฉันรักเธอฉันแอบมองเธอจากข้างหลังห้องอะไรอย่างเงี้ย เออบางคนเขาก็อาจจะอยากเข้ามาสานความสัมพันธ์เพื่อล้างเพื่อล้างความสัมพันธ์เก่าก็ได้บางคนเป็นคนเก่าๆเออ มันคืออะไร ความสัมพันธ์ความรู้สึก สมัยเด็กๆสมัย puppy love หรือสมัยเด็กๆอ่ะมันเป็นความเด็กๆความทรงจำในวัยเด็กอ่ะมันเป็นอะไรที่ลืมไม่ค่อยลงเป็นความทรงจำไม่ว่าจะปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้องเหมือนเรามีความทรงจำตรงนั้นและต่อให้ผ่านมากี่ปีความทรงจำตรงนั้นเราก็ยังอยู่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะอยากสานต่อเขาก็ไม่ได้มาร้ายสักเท่าไหร่หรอกแต่เขาก็มาในแง่ของการที่เป็นตัวของเขานั่นแหละเขาก็ไม่ได้มาหลอกเราไหม คุณกระโดดเข้าไปเองหรือเปล่า เออเขาก็ไม่ได้มาหลอกมาลวงอะไรคุณนี่นะหรือเปล่า อารมณ์นั้นหรือเปล่าเขาก็อาจจะมองดูว่าในความสัมพันธ์ที่เรามีใจที่ตรงกันอ่าใจที่ตรงกันก็ไปด้วยกันแต่เขาก็เป็นของเขาอย่างนี้อืม เขาชอบคุณจริงๆไหมล่ะ เขาชอบคุณเขารักคุณจริงๆไหมเขาชอบเขารักคุณจริงๆไหม เขาชอบเขารักเออมีความรู้สึกดีๆจริงๆ แต่ว่าก็รู้แหละว่ามันเป็นไปไม่ได้มันไม่ถูกกาลเทศะบางคำไปรับซ้อนๆบางคนก็เจ็บนะเออก็มีความรู้สึกชอบนั่นแหละ เออความรู้สึกชอบเขาก็ไม่ได้มามามาหลอกมารวงเขาก็อาจจะเปิดเผยเรื่องของเขาแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเรารับได้ไหมกับตรงจุดจุดหนึ่งแต่คุณอาจจะวาดฝันไปเองก็ได้บางทีก็มาจากตัวเราเองที่เรากระโดดเข้าไปในตรงนั้นเองทั้งๆที่รู้ทั้งรู้อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ ดูเหมือนจะเข้าข้างเขาไม่ใช่นะไพ่มันออกมาเป็นลักษณะแบบนั้นจริงๆเขาก็ไม่ได้มาหลอกมาลวงเขาก็มีความรู้สึกดีๆกับคุณจริงๆแต่เพียงแต่ว่าถ้าคุณวาดหวังไว้บางทียังไม่ทันคบเลยบอกหูวาดไว้ว่าฉันจะต้องไปกินข้าวกันฉันจะต้องมีคนมายิวใจฉันจะต้องมีคนดูแลดูเขาอบอุ่นละมุนใจอะไรอย่างเงี้ยพอไม่ได้เป็นที่คุณคาดหวังอะไรเงี้ยก็ไปโทษเขาไม่ได้ปะเออคุณกระโดดเข้าไปเองทำไมเขาไม่เลือกคุณล่ะ ทำไมเขาถึงไม่เลือกคุณ ทำไมเขาถึงไม่เลือกคุณ เขามีครอบครัวแล้วมีลูกสองคน คุณเป็นคนที่ดีน่าเลือกค่ะในความรู้สึกของเขานะเขาเลือกคุณไม่ได้ คนไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์เขาเรามีความแตกต่างเขาเลือกคุณไม่ได้อยู่แล้วตั้งแต่แรกคุณก็รู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่คุณเป็นคนดีจิตใจดีคุณเป็นคนดีจิตใจดีคุณดูคุณเป็นคนมีอิสระเสรีดูคุณเป็นคนแบบเข้ากับคนง่ายดีเออเขาเลือกไม่ได้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วค่ะใช่ แล้วเขาเลือกที่จะเข้ามาทำไมนะถ้าเขามีครอบครัวแล้วนะ เออเขาเลือกที่จะสานสัมพันธ์เขาเลือกที่จะ จะจะเปิดโอกาสให้กับตัวเขาเองตัวคุณทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ ถ้าเขารู้ทั้งรู้อยู่แล้วทำไมเขาถึงเลือกที่จะเดินเข้ามาแทนที่เขาจะ อืมไม่ต้องสานต่อเราก็จะไม่มีหวังใช่ไหม ทำไมเขาถึงเลือกที่จะเดินเข้ามา คุณเป็นคนมีเสน่ห์มากๆเลยนะเสน่ห์ดึงดูดมาก เขาก็อาจจะอยากคุยกับคุณอยากคบกับคุณเขาก็อาจจะอยากรู้ว่า เอางี้นะเหมือนใจตรงกันอ่ะเออเราไปกันได้ใจตรงกันเราไปในสิ่งที่เราควรไป ถ้าคุณรู้อยู่แล้วคุณก็ควรจะรับเขาได้เขาก็ไม่ได้คิดว่ามันจะ เดินการเดินเข้ามามันไม่ได้บังคับฉุดกระชากกันมาปะเขาก็อาจจะมองแบบนั้นแต่คุณอาจจะคิดอย่างหนึ่งในความคิดของคุณคือคุณชอบเขามากแล้วคุณก็รู้สึกถึงไพ่สลับกันได้นะคุณก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องเป็นอย่างนั้นบางทีเราวาดฝันไว้เองอะเราเราวาดฝันวาดวิมานยังไม่ทันไรเลยเราก็รู้สึกโอ้โหเขาดีเหลือเกินคือมันเป็นความเขาก็ไม่ได้ทำทำอะไรให้คุณคิดว่ามันดีแต่คุณไปมองเขาว่ามันดี มันเป็นที่ตัวเราเราผิดเองที่เราหลงไปรักเขาเราหลงไปชอบเขาเรารู้เขามีเจ้าของเราก็ยังไป <laughs> ไพ่สลับกันได้ค่ะโอเคไหม แต่เขาก็ไม่ได้แบบเขาก็ไม่ได้มาตอบตรงๆสักเท่าไหร่นะเขาก็มีเหลี่ยมมันพอสมควรนั่นแหละเขาก็รู้ว่าเอางี้เขาก็รู้ว่าเราชอบไงพอเขารู้ว่าเราชอบเขารู้ว่าเราพูดอะไรให้ตรงไหนมันสะกิดใจอ่ะเขาก็ลองไปดูลองสานสัมพันธ์ดูถ้าไปกันได้ก็ไปต่อแต่ถ้าไปกันไม่ได้ก็ไม่เป็นไร อารมณ์เนี้ยอารมณ์เนี้ยอืม อ่ะ แล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปก็จบไง The Tower มองถึงการจบอ่ะ การจบคุณอาจจะดีลกับราศีตุลราศีสิงห์ราศีพฤษภราศี พิจิก เออใจจริงๆของคุณสองคนมันชอบกันจริงๆนะมันมีความผูกพันกันอาจจะเป็นความผูกพันในอดีตชาติก็ได้ชาติที่แล้วเราสองคนเคยตักบาตรกันมาเคยทำบุญกันมาชาตินี้มาเจอกันมัน in love มันดูผูกพันมันดูอยากเป็นของกันแลกกันอะไรอย่างเงี้ยเออก็ได้ ก็ยังคิดถึงกันอยู่นะ ก็ได้แต่เฝ้ารอได้แต่รอให้ได้แต่เฝ้ารออะไรได้เฝ้ารอแล้วอดทนให้ให้ความคิดถึงหรือให้ใจมันเสื่อมคลายไปไม่ได้มีอะไรกับความไม่ได้มีอะไรในกอไผ่แล้วมั้งอืม ไม่ได้มีอะไรในกอไผ่แล้วล่ะดูแล้วไพ่มันดูแบบ ไม่ไม่มีแหละน่าจะไม่มีแหละถ้าคุณคิดว่าในความสัมพันธ์นี้เนี่ยเขาจะเราเขาจะเลือกเราไม่หรอกเราเองต่างหากที่เป็นคนที่ไม่ถูกเลือก นะจ๊ะอืมแล้วเขาก็ไม่ได้มีแสดงความจริงจังจริงใจ หรือไม่ได้แสดงออกที่รักเราเหลือเกินอยากได้เราเหลือเกิน อาการของเขาคือเขานิ่งๆอ่ะเขานิ่งๆคุณไปรักไปหลงเขาเองไปชอบเขาเอง อาการของเขาคือแบบอยู่ก็ได้จะไปก็ได้ ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ไม่ได้งองอน ไม่มีคำอธิบายไม่ได้คำบอกกล่าวไม่ได้มีอะไรในความสัมพันธ์นี้เลย ในความสัมพันธ์ที่ฉันก็อยู่นิ่งๆนะฉันไม่ได้หลอกใครนะอะไรอย่างเงี้ย ปะอารมณ์นั้นปะ เอาไปหลงเขาเอง ไปหลงในคารมหลงในหน้าตาหลงในหลงในความคิดบางทีมันก็เกิดมาจากความคิดของเราเองก็ได้นะคะ อารมณ์ประมาณนั้น ห่างกันไปไกล แต่ก็ยังใจก็ยังคิดถึงกัน บางคนยังฝันเห็นกันอยู่นะ บางคนยังฝันเห็นกันอยู่ บางคนแค่ไม่เคยลืม แต่ก็ไม่เอาอะ ค่ะถามว่ายังยังยังคิดถึงไหมก็มีความคิดถึงอยู่บ้างเป็นครั้งคราว แต่ถามว่าเอาไหมไม่เอาค่ะ ตอนนี้คุณไม่เอาแล้วค่ะ ตอนนี้คุณก็ไปไกลแล้วค่ะ ใช่ ไปไกลแล้วจ้ะ บางคนเคยสัญญิงสัญญาถึงการแต่งงานมีครอบครัวหรือการอยู่กินร่วมกัน การมีความฝันว่าวันหนึ่งเราจะกลับมาพบ ไม่มีโอกาสของการกลับมาพบกลับมาคุยกันนะ แต่มันไม่ใช่เป็นการความสัมพันธ์ที่จะเริ่มต้นใหม่ด้วยกัน เพราะว่าใจเขาอย่างไรเสียเขาก็เลือกคนของเขาอยู่วันยังค่ำเราเป็นได้แค่ตัวสำรอง เราเป็นได้แค่คนอยู่ใจ เราเป็นแค่คนคั่นเวลาหรืออะไรก็ตามที่ตอบสนองความต้องการเขาได้ นอกนั้นเขาไม่ได้ต้องการอะไร เขาไม่ได้ต้องการเรา เขาไม่ได้อยากจะครอบครองเราไม่อยากจะเอาชนะใจเราไม่อยากทำดีเพื่อเรานะโอเคไหม <laughs> เจ็บจี๊ด <laughs> อารมณ์คือเจ็บจี๊ดอ่ะ เออ บางทีเราก็ดูด้วยว่าไอ้ความคิดของเรามันเพ้อฝันจินตนาการไปไกลนะ ขอไพ่แนะนำหนึ่งใบ Time Balance ทำใจ อยู่กับอะไรก็ตามอยู่กับความเป็นจริง อย่ารักมากเกินไป อย่าหลงมากเกินไป อย่าหวังมากเกินไป ปรับเวลาเจออะไรก็ตามอย่าคิดมากเกินไปแบบเว่นเวอร์ไปเลยอะไรเงี้ย มันก็อาจจะอาจจะทำให้เราเสียใจหรือผิดหวัง mindset สำคัญนะจ๊ะอืม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัวมานะคะ อ่า เจอกันคลิปหน้าอาสวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะ